นมัสการครับปู่
เจริญพร นำโชค
ได้บ่ปู่งวดเวิงหนึ่งได้บ่ปู่
ได้นิดหน่อย
หลังจากปล่อยออกมาต่องวดก็คือเข่าเลขฝันปู่471อยู่ตัวแรกเลย471ปู่
ปูเป็นหนักไอ้นี่ไหม
ไปนักกันไหนครับปู่
517
นักตัวใดก็ปู่
517
โอ้ไปนัก517
แล้วพอตัดสองตัวแล้วแจบเลย
ครับ <laughs>
ก็
แล้วเป็นจังไดปูในงวดวันที่16กรกฎาคมนี่ปู่
16 กรกฎาคมนี้
ครับ
ฝันว่า ไปทำแล้วก็พ่อพระเกาหมูกัน
ครับปู่
ปีเดียวกันนี่แหละ
ครับ
นี่มันจะออกวันเกิดปูว่าหรือพศเกิดเนาะเนาะ
ครับ
ฝันแล้วก็ แล้วเอาไอ้นี่ไหม ไอ้จับไม่ไปแปรไม่จิ้มไม่ติมไหม
ครับ
ไม่ไปแปรจิ้มไม่ติมว่าปูว่าเอาหนึ่งว่าหรอกว่า
ครับ
เป็นหาหนึ่งหาเนี่ย
ครับปู่
ว่ามือไม่จับแล้วก็ นี่มาสั่นแล้วก็มาแปะแปะแปะใส่มือปูไหม
ครับ
ปูก็เลยมาตี715
อันนี้หมายถึงว่า งวดต่อไปนี่แม่นบ่ครับปู่
ต่อไปเนี่ย
อ๋อเลขฝันปู่
715กับ725ว่าไอ้ไม่ตีมันสองอันนะ
715 ครับ
ท่านก็มาตีใส่มือปูเนี่ย
715กับ725เนาะปู่เนาะ
จ้า
ครับปู่
แล้ววันนี้ ปูก็มาตีได้นี่อีกตัวไอ้เลขวันเกิดนะ
เลขวันเกิดครับ
ไอ้531
531
กับ513นี่แหละวันเกิดปู
ครับ
แล้วก็พศเกิดก็520เอ้5ไอ้2502
502 502
แล้วก็250
ครับ
ปูมาตัดเป็น3ตัว
ครับ
แล้วเลขสามแถวนั่นมันมี 1 2 3
เดี๋ยวเด้อปูเด้ออันนี้
จ้า
ก็คือเป็นเลขสูตรเนาะปูเนาะ
จ้า
เลขสูตร
1 2 3
เลขสูตร 1 2 3
แถวที่สองก็8 9 4
8 9 4
แล้วก็7 7 6 5
7 6 5 จับกูจังไหนครับปูสำหรับเลขสูตรครับ
เลขสูตรนี่ดิ
ครับ
กูมาจับไอ้ ไหนวะ579
จับ3ตัวเป็น579เนาะปู
แล้วก็ ไอ้681
6 8 1
957
9 5 7
สองตัวปูก็จับมาไอ้จับไอ้57
จับ57
59
59
79 29
79 29
แล้วก็ไอ้ข้างล่างปูจับไว้23 25
ล่าง 23
25
25
แล้วก็86 56
6 5 6
เอาตอนนี้แหละข้างล่าง
โอ้มีสำนีแมันบ่ปูลางน่ะ
แล้วก็อายุปู
ครับ
6 ปี 6 ปีนี่เอาไว้ กันบนล่างน้ำ
อ๋อ
อายุปู
อายุปูนี่เขียนใส่ไปกับเลขอันนี้รถเนาะปูเนาะเลขพศเกิดปีเกิดนี่เนาะ เลขใดก็ปู
จับ อายุปูแท้ๆนั่นมันในนี่บ่แม่น6 ปี
ครับ
63
63
63 7 เดือน
6 63 7 เดือนเนาะปูเนาะ
63 7 เดือน
หรือว่าจะเอา63 64ไปปู
63 64ไปก็ได้
ครับ
แล้วก็637เพราะมัน7 เดือนนะ
ครับ
เอา637ไปกันไว้
637
กันไว้ซื่อ
ครับ
ไอ้3ตัวที่เลขคำนวณนี่ ตัวเด่นมันใน579
ตัวเด่นคือ579
957
เดี๋ยวได้ปู แล้วก็957
681
681
แล้วก็519
519
เอาทำนี่ละ
519สองตัวเด่นตัวใดครับปู
สองตัวนี่
ครับ
27
สองตัวเด่น27
79
เดี๋ยวได้ปูเด้อ
ที่นั่นน่ะ
27กับ79ครับ เลขล่างเด่นบ่ปู
เลขดังก็เอา23 2 23กับ25
23กับ25
ไอตัว56กับ86นี่ลองไว้
ครับล่องไว้
เพราะว่า ไอตัว86กับ56นี่คือให้ตามเลขตัวเก้านะ
ครับครับปู
เลขที่ฝันคือมันออกแล้วนำก้น
แล้วเลขฝันนี่
เพราะมันเคยออกนำก้นอยู่
เลขฝันปูมักตัวใดเลขฝัน
เลขฝันดิ
ครับ715กับ725นี่
725
อ๋อมัก725
ตัว ไอ ตัว715นี่ตัวรอง
ครับ เอาบาทนี้ปู ชัดเจนแล้วตัวบาทนี้สำหรับตองวดปูนี่
แม่น
เว้าถึงเลขปูนี่เข้า3โตดูเนาะปูเนาะนี่ งวดก้อนหน้านี้ก็3โตดิ3โตแตก
อืม
ครับ แล้วก็มางวดที่แล้วก็เข้า2โต งวดที่แล้วมาเข้า2โตแล้วก็มางวดที่ผ่านมานี่มาเข้า3โตอีก
จ้ะ
เดี๋ยวก็มาลุ้นเบิ่งว่างวดต่อไปนี่งวดวันที่16กรกฎาคมนี่ สิเป็น2โตหรือ3โต
315กับ815นี่อันไหนเนาะ
315 กับ815ที่ปู
เดี๋ยว เอากันไว้ซื้อกันไว้
เอากันตัวใดครับ
นี่315กับ815
อ๋อ 315กับ815
เฮ้ย เนี่ยแมน เพราะ3113นี่บ่ออกโดนเราได้นี่
ครับ
แต่เลขมันเกิดปุ๊บมันเคยออกอยู่
ครับ
ได้ เลขไอ้พศเกิดก็ออกว่าจะบ่มักศูนย์เลยวันนี้
ครับ
บ่มักศูนย์ แต่เลขที่มักไหนคือเลขหนึ่งนี่แหละ
ครับ
เลขหนึ่ง 1 2 3นี่แหละไม่ติดนะ
ครับปู
519
519มีอยู่ที่บนแล้วปู อยู่กับเลขสูตร
ไอ้เจอลอตเตอรี่เอาลอตเตอรี่994ลอตเตอรี่
เลขลอตเตอรี่เนาะปูเนาะ
แม่น
994
994แล้วก็964สองชุดนี่นะ
994
อันนี้ลอตเตอรี่
964
เอา972ตัวนึง
แล้วก็972ครับปู
สามชุดเล่นลอตเตอรี่
ครับ
เอาละสำนี้ละ
อ๋อ
ไม่ต้องบรรยายละ
ชัดเจนครับปูชัดเจน มือนี้ก็ได้ทั้งเลขฝัน เลขสูตร แล้วก็เลขเน้นลอตเตอรี่ อ้าวบัดนี้ได้แนวทางก็สิขอขอบคุณปูนะครับปู อ้าวขอบคุณครับที่แบ่งปันแนวทาง FC ครับปูครับ
ให้เป็นแนวทางให้มีโชคมีลาภแล้วก็ให้ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกๆคน
ครับปู
แล้วก็ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
ครับปู
ให้มีความสำเร็จและให้มีความเจริญรุ่งเรือง
ครับปู
มี นิมิตให้ได้โชคได้ลาภก้อนใหญ่ๆ
ครับ
แล้วก็ ให้ FC ทุกคนแล้วก็นำโชคให้มีความสุขความเจริญ
ครับปู
ให้ร่ำรวยมีโชคลาภเงินทอง เงินไหลกองทองไหลมาเด้อ
ครับปูครับสาธุครับ
ทุกคน